สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Hero of Mythic Might ครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Idle RPG นะครับ ตอนนี้เนี่ยจะเปิดให้โหลดบน store ไทยนะครับ ก็เล่นได้เฉพาะ Android นะ ตัวเกมเนี่ยจะมาพร้อมกับภาษาไทยแล้วก็มีเสียงภาคไทยด้วยนะครับ ตัวเกมเนี่ยอาจจะไม่ใช่เกมใหม่นะ หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันเอามาเปลี่ยนชื่อแล้วก็มีการเปิดเซิร์ฟใหม่แค่นั้นเองนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับ เป็นเกมที่เล่นง่ายๆนะครับ แล้วก็จะมาในแบบแนวตั้งด้วยนะครับหน้าตรงนี้เนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีตัวละครเนาะที่เรามีอยู่นะครับ ก็จะทำการแบบว่าเก็บเลเวลเลเวลไปเรื่อยอะไรเงี้ยนะครับ ตามแบบฉบับของระบบ Idle นะครับ แล้วก็เวลาเรากดรับของนะครับ ก็สามารถกดกับเจ้าไก่ตัวเล็กๆเนี่ยนะครับที่มันกำลังเอ่อเนี่ยลากไอ้รถเข็นนี่อยู่นะครับ ก็กดรับได้เลยเนี่ยแบบนี้ครับผมอ่าก็จะรับได้แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นระบบ Idle เนาะหน้านี้นะครับ ส่วนอีกระบบหนึ่งนะครับ แล้วก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับผมนี่ฮะอ่ามันก็จะเป็นระบบที่จะให้เราเอาตัวละครลงมาไปต่อสู้นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะนี่ฮะเอาตัวละครเข้าออกได้แล้วก็สลับตำแหน่งการยืนได้นะครับ ว่าจะให้มันยืนตรงไหนอะไรยังไงนะครับผมซึ่งก็ในส่วนการต่อสู้เนี่ยมันก็จะมีแบบออตรง auto อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีระบบการเล่นความเร็วนะครับ ตัวเกมมันจะเล่นค่อนข้างง่ายนะครับผมแล้วก็ตัวละครหน้าตาก็จะแบบน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองกดไปดูบรรยากาศการต่อสู้กันละกันนะครับ ส่วนใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะนะครับผมอ่ะกดท้าทายไปนี่อ่ะมาเลยครับ นี่เห็นไหมมันก็จะต่อสู้แล้วนะครับ ส่วนด้านล่างตัวนี้ก็คือเป็นการแบบว่าต่อสู้แบบเร่งความเร็วนะครับคูณหนึ่งคูณสองคูณสามอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมประมาณนี้เลยนี่ฮะ
ไร่บุพาพฤกษาขจี
ชึบเห็นไหมมีเสียงภาคไทยด้วย เออแต่ว่าเสียงภาคไทยเนี่ยจะดูแบบตลกตลกหน่อยนิดนึงนะครับ <laughs> เฮ้ยเหมือนได้ตัวละครใหม่มาเหรอ อ่าโอเค เหมือนจะมีระบบอะไรปลดล็อกมาอีกนะครับอ่าเรากดเข้ามาที่เมืองหลักนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันใหม่ปลดล็อกแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นฟังก์ชัน quest รายวันเนาะอ่ะก็กดเข้ามาดูครับ นี่ โอ้ มากดรับของรางวัลจากตรงนี้ได้นะครับผม นี่ครับ รับทีเดียวได้เลยอ่ะแล้วดูเหมือนว่าได้เศษตัวละครมาด้วยนะครับผมแล้วก็ได้เพชรมาใหม่ด้วยนะครับอ่ะรับรวดเดียวไป ชึบนี่ครับ ประมาณนี้ ตัวเกมเข้ามาตอนช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีการแจกค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ตามแบบฉบับเกมแนวแบบประมาณนี้นะที่มันจะมีแจกตอนช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็ให้เราสามารถที่จะไปเปิดกาชงกาชาหาขุนพลตัวใหม่ๆได้นะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูตรงแท่นอัญเชิญเลยละกันนะครับ ก็คือระบบกาชานั่นแหละ กดเข้ามาดูครับ นี่ มันจะมีให้เราอัญเชิญแบบทั่วไปนะครับ ก็คืออันนี้นะนะครับผมแล้วก็มีอัญเชิญขั้นสูงนะครับ แล้วก็มีอัญเชิญแบบมิตรภาพนะครับอันนี้เนี่ยจะต้องใช้แต้มมิตรภาพเนาะเวลาแบบส่งให้เพื่อนหรือเพื่อนส่งมาให้เราอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาเป็นอัญเชิญขั้นสูงเลยกันละกันนะครับนะตอนนี้มีใบนี้อยู่เก้าใบนะครับเดี๋ยวผมจะซื้อมาอีกใบหนึ่งนะฮะก็ใบละสองร้อยนะนะครับสองร้อยเพชรนะครับจัดไป นี่อ่าแล้วก็เปิดเลย มาครับ ชึบ น่าจะได้ตัวละครดีๆอยู่มั้งนะฮะ นี่มีสีส้มด้วย
เกิดและตายกำหนดโดยโชคชะตาวาสนาและเงินทองบัญชาจาก
นี่แล้วมาแล้วเรียบร้อยนี่หลิงหลุนนะครับเป็นตัวละครหายากนะฮะ อ่ะแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นแบบธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับนี่มีตัวซ้ำกันด้วยนะฮะเอออ่ะโอเคเรียบร้อยประมาณนี้นะครับอันนี้คือเป็นระบบกาชาเนาะนะครับแล้วก็มาเปิดตรงนี้นะครับทีนี้เมื่อเราได้ตัวละครมาแล้วเราก็กดเข้ามาดูที่ตรงขุนพลตรงนี้นะฮะชึบนี่ขุนพลที่เราได้มาใหม่นะครับตัวไหนหนอนี่ไงไอตัวนี้ใช่ไหมอ่ะก็กดเข้ามานะครับแล้วก็ทำการแบบว่าใส่อุปกรณ์ได้เลยครับใส่ทีเดียวปุ๊บเข้าไปอ่ะ
เกิดและตายกำหนดโดยโชคชะตาวาสนาและเงินทองบัญชาจากสวรรค์
มันก็จะช่วยเพิ่มความสามารถเนาะแล้วก็ทำการแบบว่าเอ่ออัพในส่วนของเลเวลขุนพลของเรานะครับก็อัพไปเลย
เกิดและตายกำหนดโดยโชคชะตาวาสนาและเงินทองบัญชาจากสวรรค์
นี่ฮะโดยการใช้แต้มด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้เงินด้วย นะครับผมก็กดไป นี่ กดไปให้ถึงสามสิบเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าพอถึงสามสิบเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะมีให้เราแบบอัพขั้นเพิ่มเติมขึ้นไปได้
เกิดและตายกำหนดโดยโชคชะตาวาสนาและเงินทองบัญชาจากสวรรค์
นี่แบบนี้ฮะก็อัพไป ชึบเห็นไหมฮะอัพขั้นแล้วเรียบร้อย ตัวละครมันก็จะเก่งขึ้นนะครับแล้วก็สามารถอัพเลเวลเพิ่มเติมขึ้นไปได้อีกให้มันสูงขึ้นนะครับผมประมาณนี้ส่วนนี้ก็กดเข้ามารับได้นะเนี่ยรับของรางวัลนะครับเป็นเพชรนะสำหรับตัวละครที่เราได้มาใหม่นั่นเองนะครับ
เกิดและตายกำหนดโดยโชคชะตาวาสนาและเงินทองบัญชาจากสวรรค์
แล้วก็มันจะมีระบบการอัพดงอัพดาวอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีพรสวรรค์ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวมันต้องค่อยๆปลดล็อกไปนะครับเอออันนี้ผมยังเล่นไม่ถึงนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เรากดเข้ามาดูตรงเมืองหลักอีกรอบหนึ่งนะครับก็เอ่อมันจะมีเมนูอื่นๆเนาะเนี่ยลองกดเข้ามาดูนะครับมีหอคืนสภาพอะไรพวกนี้นะก็คือเอ่อเป็นตัวละครที่เราไม่ได้ใช้แล้วอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะเอามาย่อยคืนสภาพได้นะครับผมแค่นั้นเองเนี่ยย่อยแล้วก็แยกชิ้นส่วนอะไรเงี้ยนะครับเห็นไหมมันก็จะมีของมาให้เรานะครับอืมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นศาลาชมจันทร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าการผสมนะครับตัวละครนะครับผมเข้าไปนะเออถ้าเกิดว่าเรามีเศษชิ้นส่วนพวกนี้นะครับเราก็สามารถที่จะมาผสมเป็นตัวละครตัวใหม่ๆได้นะครับผมแล้วก็อันนี้ตำหนักของวิเศษนะครับก็จะเป็นของขายนะครับโดยการใช้เพชรในการเข้ามาซื้อได้นะแล้วก็ใช้เงินที่เรามีอยู่เนี่ยเข้ามาซื้อได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่เห็นไหมมีซื้อแบบพวกตัวละครตัวละครด้วยนะ นี่ฮะก็จะมีของขายประมาณนี้นะครับผมอืมแล้วก็มีอันนี้อีกนะครับเตาหุ้นหยวนเนาะนะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าให้เรามาทำการแบบหลอมตรงนี้ครับหลอมเอาอุปกรณ์ใหม่ๆนะครับเราต้องมีของตรงเนี้ยนะครับมีวัสดุตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ถึงจะหลอมได้นะครับผมอ่ามีผสมรูนด้วยแล้วก็มีหลอมรูนด้วยนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะส่วนนี้ก็จะเป็นกระเป๋าของเรานะครับนี่ฮะก็เข้ามาดูได้ว่าเรามีอะไรอยู่นะครับอ่าตัวละครตัวใหม่ๆอันนี้เอ่อให้เราทำมาแล้วเนี่ยเศษบุปผาหวนคืนเป็นเศษเฉยๆเหรอ ให้เราเข้ามาตรงนี้อ๋อ โอเค มันก็จะมีการชี้แจงอยู่นะครับ ว่าให้เราทำอะไรบ้างนะครับยังไงก็ลองเข้ามาอ่านดูแล้วกันนะครับ นี่ อันนี้ไง แล้วก็เปิดดูข้อมูล เปิดใช้งานได้ อ๋อ แบบนี้นี่เอง โอเค แล้วก็กดสวมใส่ได้ด้วยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ เอ้ย มีให้ของรางวัลเนี่ยมอบอย่างนี้ได้นะครับ เป็นเหมือนการเพิ่มหัวใจนะครับ เพิ่มความสนิทสนมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุยได้ด้วยนะเนี่ย เออ นะครับผม อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นเกมที่เล่นแบบง่ายๆ สบายๆ นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปลองเอ่อท้าทายอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ จัดไปอีกสักรอบหนึ่งนะฮะ เอาตัวละครที่ผมได้มาใหม่ อ่า เอาตัวนี้ ตัวนี้ลงไป นี่ โอเค เรียบร้อย แล้วก็กดท้าทาย อ่า นี่ครับ จัดไปเลย อืม ไม่มีอะไรแล้วล่ะนะครับสำหรับตัวเกมก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เป็นเกมที่ไม่ได้มีระบบอะไรซับซ้อนนะครับ เล่นไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็จะมีนู่นนี่นั่นมาสอนอยู่นะครับผมใครที่สนใจอยากจะโหลดก็เชิญโหลดได้เลยนะครับ
ชีวิตเจ้าข้าขอละไว้
นะโอเค เรียบร้อยจะเป็นประมาณนี้ อันนี้บรรลุแก่นธรรมไหนลองกดเข้ามาสิอ่ะบรรลุไปแล้วนี่หว่านะครับผมกดบรรลุหมดแล้วนะฮะแล้วก็อะไรที่มันขึ้นแดงๆนะครับ ลองกดเข้ามาดูเนี่ยอย่างนี้ฮะแล้วก็กดเข้ามารับได้นะครับ จะมีของแจกนะเวลาเราทำอะไรสำเร็จไปนะครับผมโอเคยังไงก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวเกมนะครับที่ผมเอามาแนะนำก็ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่สนใจก็โหลดได้เลยนะครับ ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับไว้เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนครับผม